กลับเข้าสู่บริเวณหน้างานนะคะ และแน่นอนค่ะตรงนี้ค่ะ คือช่วงเวลาก่อนจะเข้าไปปาร์ตี้สุดมันของเราข้างในนะคะ และกลุ่มของเราตรงนี้ก็คือกลุ่มน้องๆจาก เอ เอฟ เหมือนกันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ เอฟ สิบ ล่าสุดล้วนๆเลยนะฮะ
เออวัยเดียวกันเลยเนี่ยดูดิเห็นป้าหน้าแบบเหมือนแบบเปมาก
ออนออนออนครับออนออนพอก่อนนะครับอ่าฮะชื่ออะไรกันบ้างครับ
อ๋อเหรอเหรอเหรอ
ครับ สวัสดีครับ ถังเบียร์ครับผมช่วย
ถังเบียร์ฮะ
ค่ะเต้ย เอ เอฟ สิบ ค่ะ
สวัสดีครับเทมครับผม
เทมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ หงหยกค่ะ
สวัสดีค่ะนันค่ะ
เอาง่ายๆ ผมรู้ว่าตอนนี้น้องอยากได้ iPhone ใจจะขาดแล้วตอนนี้อยากเข้าไปในปาร์ตี้มากแล้วงั้นถามก่อนเลยครับ
ค่ะ อืม
วันนี้เลือกสีกันมาหรือยังว่า อยาก <laughs> เสียงดังฟังชัดว่า เลือกสีอะไรครับวันนี้เลือกสีอะไรกันนะ
ถังเบียร์เป็น ห้า เอส สีทองครับผม
ห้า เอส สีทอง
ห้า เอส สีทองเหมือนกันค่ะ
ห้า เอส สีดำครับผม
เอ๊เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
คนแรกคนแรกเลย
จริง ๆ แล้วเนี่ย ห้า เอส เนี่ยมันจะมีสี Champagne Gold มี
ค่ะ
Silver แล้วก็มี Grey แสดงว่าเราเลือกสี
แล้วก็มี grey
Grey ใช่ไหมฮะเป็นเทาตัดดำใช่ไหมฮะ
ใช่ครับอันที่แบบมืดๆที่สุดอะครับ
อ่าใช่แล้วเป็นเทาตัดสี Grey สี Grey
ต้องบอกว่าเป็นคนแรกทั้งหมดที่เราคุยมาที่เลือกสี
จริงพูด
grey
นี่คนแรกเลยที่เลือกนะฮะอ่ะสำหรับเราแล้วฮะเลือกสีอะไรฮะ
อ่า ห้า เอส สี silver ค่ะ
Silver
สวย
ไม่ไม่ชอบสีทองสีเงินนะคะชอบสีฟ้ารู้สึกว่าเป็นสีนำโชคอะไรเงี้ย
อ๋อก็ต้องเป็น ห้า ซี
ใช่ห้าสี
ไอ้นี่คนแรกที่เลือกห้า
คนแรกคนแรกเลย
ซี สีฟ้าด้วยเนี่ย ขอให้ได้ตามนั้นจริงๆ <laughs> วันนี้มันมากเลยข้างในอ่ะแล้วส่งน้องๆ เอ เอฟ สิบเข้าด้านในก่อนนะฮะขอบคุณนะครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เอาล่ะ ยังไม่หมดเท่านี้ครับน้องออนครับผม
ค่ะ
เรายังมีหนุ่มๆ
ค่ะ หนุ่มๆสักทีใช่ไหม
หนุ่มหนุ่มๆที่ผมเชื่อว่าออนต้อง